ในวันนี้เป็นวันที่สามวะ อันที่สามพฤษภา พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ก็เป็นไว้เป็นวันคล้ายวันเกิดแม่ชีวนิดาแม่ชีอึ่ง บวชมาได้เก้าปีแล้วบวชมาเป็นแม่ชี ได้เก้าปี ซึ่งเกิดพศเดียวกันกับพระอาจารย์ อาจารย์บวชได้เก้าพรรษาบวชพรรษา แล้วก็ไป ช่วยงานสร้างวัด บ้านนาศรีนวลกับอาจารย์อุทิศน้องชายก็เลยไปเจอกับแม่ไพ แม่ชีไพยังไม่ได้บวชยังเป็นโยมยังเป็น ผู้สาวอยู่ ก็เลยมีเหตุได้คุย สนทนาธรรมกันเรื่อง <coughs> อุดมการณ์อุดมคติในการบวช ว่า เราก็รุ่นหนึ่งห้าเกิดพศสองพันห้าร้อยสิบห้าบวชมาได้เก้าปี มีความมุ่งมั่นและบากบั่น และภาคเพียรที่บวชเพื่อการหลุดพ้นแต่ถ่ายเดียว มันไม่รู้จะหลุดไม่รู้จะพ้นตอนไหนก็ไม่ได้ อันนั้นแหละแต่ว่าเป้าและหมายอุดมการณ์และอุดมคติว่าในชีวิตนี้ <coughs> ที่ออกมาบวชก็ต้องการหลุดพ้นต้องการเป็นพระอริยบุคคลเหมือนกัน ตั้งแต่เก้าพรรษาก็เจอกันก็เลยคุยกันว่า เพื่อนก็ได้ถามว่า <coughs> มันบวชมันพ้นได้จริงหรือเอ้าก็สักขีพยานครูบาอาจารย์ก็ อัฐิกระดูกเรานี่กลายเป็นพระธาตุกระดูกครูบาอาจารย์เป็นพระธาตุได้ยังไง นอกจากจิตเพื่อนผู้บริสุทธิ์แล้วเท่านั้นถึงอัฐิจะกลายเป็นพระธาตุได้ความหมาย ความหมายเป็นอย่างนั้น อันนี้คือเป็นสักขีพยาน ในพระป่าพระธุดงค์กรรมฐานพระเจ้าตอนนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ในการประเมินผล ในการประเมินผลในการประพฤติปฏิบัติหลังตาย ถ้าผู้ใดบรรลุธรรมเร็วอาศัยอำนาจของสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมซักฟอกอาธาตุขันธ์ มันก็กลายเป็น ธรรมธาตุหรือว่าธาตุที่เป็นธรรมกฐิอัฐิเมื่อเผาแล้วประชุมเพลิงเสร็จแล้วก็กลายเป็นพระธาตุได้เร็ว ไม่ต้องรอการแปรสภาพเพราะแปรตั้งแต่ยังไม่ทันตาย ถ้าองค์ไหนบรรลุธรรมช้า ก่อนที่จะตายก่อนที่จะมรณภาพบรรลุธรรมนี่ ก็เผื่ออัฐิจะแปรจะแปรจะแปรเปลี่ยนเป็นพระธาตุก็ใช้เวลาเหมือนกัน แต่บางองค์บรรลุเร็วยังมีชีวิตอยู่ยังมีอัตภาพอยู่ก็ซักฟอก ศีลสมาธิปัญญาธรรมเรียกว่า อำนาจแห่งฌานบารมีบารมีแห่งธรรม อ่าทั้งหมดทั้งมวลซักฟอกธาตุขันธ์อยู่ก็กลายเป็นอ่าพระธาตุยังไม่ทันตายอย่างหลวงพ่อประสิทธิ์อย่างนี้ มันมีเหตุมันมีเหตุ อ่าว่าเพื่อนเนี่ยไปโรงพยาบาล อ่าไปโรงพยาบาลเนื้อโรงพยาบาลก็เป็นโรคกระดูกโรคอะไรก็ไม่ทราบ ก็มีเหตุได้ผ่า ผ่าออกมาแล้วมันเป็นแก้วเลยเนี่ยแหมมันเป็นพระธาตุเลยเนี่ยแหม ยังไม่ทันตายแต่เป็นแล้วแบบนี้นะเข้าใจไหมยังไม่ทันตาย ยังไม่ทันมรณภาพหลวงพ่อประสิทธิ์วัดป่าหมู่ใหม่ ตอนนั้นเรื่องเรื่องข่าวข่าวโลกโซเชียลโลกอะไรก็ยังไม่ได้มีทีนี้พวกมดพวกหมอเขาเห็นเขาก็ไปลงเขาไป หนังสือพิมพ์ก็มาทำข่าวพวกเขาก็ดังขึ้นมา ต่อมาท่านก็เลยระบุว่าอย่าเอาชื่อท่านไปเอ่ยไปลง จริงๆแล้วก็เป็นลักษณะนั้นครูบาอาจารย์พระป่ากรรมฐาน ก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัว นั่นที่เป็นคือควายนี่ไหมควายอยู่เราเราใดอยู่ป่าใดถ้ามักกะลงมักกะลงเคาะกะลงกะอ่า กระดิ่งแขนคอปงปงปงอยู่ใสเห็นไหม ไกลไม่ได้เขาก็เห็นเนาะองค์นั้นอรหันต์เด้อองค์นั้นรู้ธรรมแล้วเห็นนั่นแหละมึงเถอะมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีโลกมนุษย์ใบนี้เนาะจ้องที่จะทำลายก็มี ผู้ที่จ้องที่จะสนับสนุนหาครูหาอาจารย์ก็มีก็มีอยู่แล้วโลกมนุษย์ใบนี้นะ เพื่อครูบาอาจารย์ก็แล้วอย่างตัวพระอาจารย์มาสร้างวัดโดยมากก็อาจารย์จะเผยแพร่ธรรมะแบบถ้ามีกรรมร่วมก็ขอให้มาหากันถ้าไม่มีกรรมก็แล้วไป อันนี้สื่อภายใน สื่อภายในตัวจิตสื่อภายในตัวกรรม อ่า ต่อมาลูกๆเขาอ่าลูกชีหลังจากแม่ไพบวชเนี่ยฟังธรรมเราเข้าใจอนิจจังทุกขังอนัตตารูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณังอนัตตา เขียนให้ไม่ไม่ไม่ไพ ให้ไปพิจารณาว่ารูปก็ตามนามก็ตามมีเท่านี้ เราเรายึดมั่นในรูปประขันในนามขันก็มีเท่านี้ก็พิจารณาลงไตรลักษณ์เท่านั้นแหละก็เขียนก็ได้คุยกัน หลังจากนั้นเพื่อนก็บวช เมื่อบวชมาประพฤติปฏิบัติอยู่ภูเขาวัดอ่าเมตตาเออ เออสิบสามปีก็เลยลงมาก็เลยมาช่วยอาจารย์สร้างโบสถ์ มาสร้างโบสถ์แล้วก็เริ่มเนี่ยแหละ อ่าเมื่อมีลูกผู้หญิงมาอยู่ด้วยก็จะได้หาคู่แหละ อ่าแม่ชีวนิดาผู้เป็นมาบวชใหม่นี่ มาบวชใหม่ในตอนนั้น ก็จะเป็น คนมีความคิด ล้ำลึกเข้าว่า ถ้าแม่ชีพระภัยจะมาอยู่กับอาจารย์ก็เป็นโลกวัชชะโลกติเตียนเดี๋ยว เพื่อนก็ต้องหาวิธีการที่จะมาอยู่เพื่อจะเป็นคู่เป็นอะไรด้วยถึงจะมาอยู่ถึงจะมาอ่าอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามงคลธรรมได้เพราะอาจารย์อยู่องค์เดียว แม่ชีวนิดาก็หาอุบายแห่งธรรมก็เลยออกมาบวชเป็นแม่ชีก็เลยอยู่มาเป็นคู่แม่ภัย ก็เลยเป็นแม่ชีสององค์ แม่ชีสององค์เริ่มสร้างโบสถ์ตั้งแต่ปีห้าเก้าปีหกศูนย์นั่น สร้างโบสถ์ ต่อมาในระยะสร้างโบสถ์ครูบาอาร์ตพระอาจารย์อาร์ตวัดป่าทองหนุนซึ่งเป็น ลูกศิษย์พระอาจารย์นี่แหละอาจารย์สวดนาคให้เพื่อน เพื่อนก็ว่าพระอาจารย์ ผมมีเรื่องปรึกษา ผมอยากเอาแม่มาบวชอยู่ด้วย ผมไปดูรอบจักรวาลแล้วไม่มีที่ไหนเหมาะสมนอกจากพระอาจารย์ อันนี้ผมกราบเรียนพระอาจารย์เนี่ยแต่อาจารย์จะเห็น เหมาะสมนะ เออก็ไม่เป็นไรดอกก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละก็มาก็อยากมาก็มา ผมไปดูหลายที่แล้วรอบจักรวาลแล้วไม่มีใครที่จะดูแลเอาใจใส่ผู้หญิง อ่า เรียกว่าแม่ผมมีเท่าพระอาจารย์ว่ะ ก็เลยเอาแม่มาฝากเอาแม่มาฝากก็ อาจารย์ก็บวชแม่ชีให้ก็ได้เป็นแม่ชีสามที่นี่นะ หลังจากแม่เอื้อมมาก็ได้เป็นสามในระยะนั้นสร้างโบสถ์แม่ชีสามพระองค์ อันนี้เกิดดีเกิดคิดเกิดนึก เกิดคิดเกิดนึกที่จะอุปถัมภ์และค้ำชูและดูแล ครูบาอาจารย์ดูแล ผู้นักบวชในพระศาสนาคิดดีเกิดคิดดีนึกดีคิดดีเกิดดี ก็เลยได้บวชมาได้เก้าปีแล้วอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เกิดพศหนึ่งห้า แม่ชีภัยจะเกิดสองกุมภาพศสองพันร้อยสิบห้า แม่ชีวัดนิดาจะเกิดสามพฤษภาพศสองพันร้อยสิบห้าตัวเรานี่เกิดยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม ก็เลย อ่าอันนี้เรียกว่าเกิดดีเกิดคิดเกิดนึกดีถ้าแม่ชีอึ่งเรียกว่าชีวนิดาไม่คิดไม่นึกเกิดคิดเกิดนึกดีๆมันก็จะขยาย ลูกขยายหลาน ลูกชีมาอีกก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีคนคิดดีเด้ อันนี้คิดดีเด้ ที่จะหา ให้มัน balance ให้พอเหมาะพอเจาะทำยังไงโลกับวัชชาลูกจะไม่ติเตียนนักบวชในความหมาย ก็เลยบวชแล้วก็มีคู่ก็มีสาม ฉลองบวชเสร็จแต่ ในระยะนั้นไม่ชีสามคุณโอนสี่คุณผมก็เลยเกี่ยวมาอุปถัมภ์ค้ำชูในการสร้างโบสถ์ เมื่อสร้างโบสถ์เสร็จก็เลยบวชเป็นแม่ชี อ่า สี่ขุนพลแม่ชีนราการแม่ชีนิ้งหน่องแม่ชี ปุริดาแม่ชีหันยาต่อมาก็บวชแม่ชีอ๋อมอีกก็ไล่ไล่กันมา อันนี้มันเป็นวัฏจักรวัฏจักรในการเกิดวัฏจักรเกิดปัญญาเกิดความรอบรู้เกิดความเข้าใจ ในว่าภาวะควรที่จะเป็นไปในธรรมอย่างไรฟังดีๆภาวะที่จะเป็นธรรม อันนี้ไม่ได้ไปขยันขยอให้มาบวชแต่ด้วยอำนาจบารมีในตัวจิตของแม่ชีวนิดาเอง ที่จะมาอุปถัมภ์และค้ำชูและดูแล อ่า อ่าเรียกว่าเป็นหมากบนกระดานหมากหนึ่งอย่างเรา อย่างถ้าว่าท่านนายกรัฐมนตรีแล้วมีกี่รัฐมนตรีมีกี่กระทรวงอะไรอย่างนี้นะ ต่อมาก็เริ่ม อ่า มีตำแหน่งกันทุกคน มีตำแหน่งถึงวาระนี้คนคนนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ก็ต้องได้มาที่วัดป่ามงคลต้องมาแล้วก็ต้องได้มาบวช มาบวชแล้วต้องมาเดินจงกรมภาวนามาไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญตนชำระตน ชำระความยึดมั่นถือมั่นในรูปขันธ์ในนามขันธ์ หมุนเข้าสู่แดนอนัตตา รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตา จิตนะไหมแต่ละดวงแต่ละคนต้องหมุนเข้าเข้าพิจารณาลงสู่ความไม่ใช่ตัวตนถ้างั้น ถ้ามีตัวมีตนก็ มีแต่ความยึดมั่นถือมั่นกลายเป็นวัดมีเจ้าพ่อมีเจ้าแม่เป็นหมู่เป็นก๊กเป็นเหล่าแต่ที่นี่อาจารย์ไม่ให้มี ถ้าใครมีตัวมีตนมีความยึดมั่นถือมั่น มากก็จะถูกดุถูกด่า เออเมื่อถูกถูกถูกด่าไม่อ่ายังไม่ดิบไม่ดีก็ต้องไล่หนีเด้ เพราะว่าที่นี่เขาทำเป็นใหญ่ เออไม่ได้อยู่ตามลำเพอใจนะบอกตรงๆอาจารย์ไม่รู้ว่าว่าอยู่ตามลำเพอใจอยู่ได้เราอยู่ไม่ได้ ขนาดเราบวชมาเป็นพระเราก็ต้องมีกฎมีกติกามีกฎมีกติกา มีแบบมีฉบับมีแบบแปลนแผนผังแห่งอ่า อ่า อริยประเพณีอย่างตัวพระอาจารย์อยู่บวชอยู่วัดป่าสันติกวาส อยู่กับหลวงปู่บุญจันทร์กัมมโลได้ปีหนึ่งหนึ่งปีแต่ปีสามพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังจากนั้นองค์ก็สิ้นองค์หลวงตาสมัยก็เข้ามาดูแล วัดป่าสันติกวาสแทน อาจารย์มาอยู่ที่นี่อาจารย์ก็ต้องมีหลักมีกฎมีเกณฑ์มีกติกา มีแนวทางประพฤติปฏิบัติเรียกว่าอริยประเพณี องค์หลวงปู่บุญจันทร์ องค์หลวงตาสมัย วัดที่เราไปบวชองค์ท่านพาประพฤติปฏิบัติยังไงอาจารย์ก็ต้องรักษา แนวทางนั้นไว้เพราะว่าเป็นแนวทางชำระจิต ไม่ได้อยู่ตามความอยากความต้องการเจ้าของนะ แต่อยู่ตามกฎตามเกณฑ์ตามกฎตามกติกา อ่าเรียกว่าอริยประเพณีมีข้อวัดปฏิบัติองค์ท่านพาประพฤติปฏิบัติอย่างไรต้องนำแนวทางประพฤติปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์อาพาเราประพฤติปฏิบัติแล้วส่งผลให้ตัวเรา เย็นจิตเย็นใจจิตไม่เคยสมาธิไม่เคยตั้งมั่นก็ตั้งมั่นขึ้นมา สมาธิตั้งมั่นประเดี๋ยวประดาวแล้วก็มีการยืด อ่าและสมาธินั้นยาวขึ้นมา สติท่านหรือว่าสติตั้งมั่นนิดเดียวก็ต้องให้มันยาวขึ้น ขยายตัวขึ้นขยายสติ ให้ยืดยาวได้ต่อเนื่องจดจ่อได้ต่อเนื่องนี่สมาธิตั้งใจมั่นแบบยาวๆไม่ใช่มั่นเวลาโมโหโทโสอย่างเดียวเด้ ไม่ใช่ว่าจะไปตั้งมั่นจริงจังแต่มึงอย่าให้กูศูนย์นะอันนั้นมันฝ่ายต่ำเนี่ย อันนั้นตั้งมั่นแบบอ่าผู้มีสติธรรมมีสมาธิธรรมมีปัญญาธรรมเนี่ย ก็เลยมีแนวทางประพฤติปฏิบัตินะตัวพระอาจารย์นี้ ไม่ได้ออกจากแนวทางประพฤติปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์พาดำเนินนะ องค์หลวงปู่บุญจันทร์ท่านก็มีเมตตามาก ท่านก็เป็นพระกรรมฐานรุ่นใหญ่แต่ท่านก็ต้องช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์คนทั่วไปนะ คนนั้นคนนี้มาท่านไม่สบายเป็นโรคเป็นภัยท่านก็หาหยูกหายาปรุงยาให้เขากินให้เขาอยู่ไม่ได้ว่าจะมาสอนแต่พระแต่ชีปฏิบัติให้หลุดพ้นเท่านั้นนะครับท่านก็สอนช่วยหมดนั่นแหละ ในองค์รวมองค์ท่านก็ไม่ใช่ว่าจะมาเค้นมาเน้นแต่ว่าต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเข้าสู่มรรคผลนิพพานไม่องค์ท่านก็ สงเคราะห์สงหา <coughs> ศรัทธาญาติโยมผู้ตกตกทุกข์ได้ยากตามฐานะที่จะช่วยได้องค์ท่านก็ช่วยหมดนั่นแหละ คนผินเป็นบ้า เป็นนั่นเป็นนี่ก็ให้มารักษาศีล หามารักษาศีลแปดมารับไตรสรณคมตะ บ่ให้ถือผี บ่ให้ กินดิบกินแดง แต่งแก้ยังพกวาไปให้มา ฝึกจิตฝึกใจให้รับไตรสรณคมตัวความหมาย ถ้าไม่มีไตรสรณคมมันก็ไม่รู้จะเอาอะไรได้คนไม่มีหลักไม่มีแหล่งทางด้านจิตใจ เกิดมาก็ไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเกิดมาก็ไม่รู้จักพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บ้านที่ตนเกิด <coughs> ปฏิรูปประเทศที่ตนเกิดก็เกิดถูไถเป็นไปกันแล้วแต่จะนับแต่เราจะถือแนวทางกลุ่มก้อนกรรมตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่ว่าจะสายตรงเท่าอย่างตัวเรานี่กันบวชเกิดมาก็นับถือศาสนาพุทธก็จริง จริงพุทธแต่ในทะเบียนบ้านแต่แนวทางประพฤติปฏิบัติก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรฮะกินนะอยากเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง องค์ท่านว่ามนุษย์สี่จำพวกมนุษย์เดรัจฉานโนรูปร่างกลางตัวเป็นคนแขนสองขาสองหัวหนึ่ง แต่มีความประพฤติเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานอยู่กันไปสืบพันธุ์กันไปอยู่กันไปกินกันไปก็รอวันตายมนุษย์ประเภทนี้ว่ามนุษย์เดรัจฉานโนอันว่าอีกมนุษย์ประพวกประเภทหนึ่งมนุษย์สาเปโตไปไหนมีแต่อยากได้ไปไหนมีแต่อยากเอาไปไหนมีแต่อยากกิน อ่าเรียกว่ามีความละโมบโลภมากเป็นเจ้าเรือนของใจไปไหนมาไหนมีแต่อยากกินมีแต่อยากได้มีแต่อยากเอาคนประเภทนี้ก็เรียกว่ามนุษย์สาเปโตเปรตบนดินมันว่า มนุษย์จำพวกสามจำพวกสี่ก็ดีขึ้นมาหน่อย รูปร่างกลางตัวเป็นคนแขนสองขาสองสมองหนึ่งมีความประพฤติเยี่ยงเทวบุตรเทวดา มีความเมตตามีความกรุณาภายในใจอ่าไปวัดไปวารักษาศีลห้าให้ทานรักษาศีลปฏิบัติ ปฏิบัติภาวนาเป็นอย่างนี้มนุษย์สาเทโวมนุษย์สาอินโท เรียกว่าเป็นพระอินทร์บนดินเป็นพระพรหมบนดินก็ดีขึ้นมาหน่อย เราเลยเข้าใจทุกภาวะแห่งจิตไงเพราะเราเกิดมาก็นับถือศาสนาพุทธ แต่แนวทางประพฤติปฏิบัติเราก็ไม่ได้รู้เรื่อง ไปอยู่นะไปวัดก็ไปอยู่ไปจากไหนไปก็เอากับเขาไปวางไว้เพื่อกับเปลี่ยนถ้วยให้เปลี่ยนถ้วยให้ก็ถือถ้วยมาท่านตัวลบมาเท่านั้นแหละแล้วเทื่อกันถารพรสักคนจังเมื่อคนว่าก็ที่คนจักหยังไม่ได้รู้จักอย่างไรเลย ก็เลยเข้าใจและเห็นใจทุกคนในตัวพระอาจารย์นะ ว่าเกิดมานี่ เราเกิดมาเป็นมนุษย์นี่ วัดก็อยู่ข้างล่างเรานี่วัดป่าวงพนาวันแต่องค์ท่านก็ไม่ได้มีปฏิภาณโวหารสอนอัดสอนธรรมแต่ท่านก็มีบริวารของท่านอยู่ แต่เราเพื่อก็ไม่ได้สอนธรรมเพื่อก็มีแต่ปฏิบัติเอา ฉะนั้นแหละก็เลยเข้าใจทุกคนนั่นแหละ ฉะนั้นแนวทางการเกิดอย่างนี้วันนี้วันเกิดวันคล้ายวันเกิดแม่ชีวนิดาห้าสิบสามปีก็เลยเข้ามาเกิดนะเกิดดี เกิดดีตั้งแต่เกิดมาบวชไปดีต่อมาลูกสาวอีกนี่คุณหนูไอ ลูกสาวเรียนหมอ อ่าวันครบรอบ อ่า พระพุทธมหาจักรพรรดิมงคลธรรมพุทธลำลึกก็เอาลูกสาวมาบวช ได้เก้าวันหนูอ่าเฟรมมาบวชเก้าวันคนมีบุญมีวาสนามีบารมี อ่ามาบวชเก้าวันก็ฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญาปฏิบัติ ครบเก้าวันแล้วก็สึกไป สึกออกไป ในระยะเก้าวันที่มาศึกษามาอบรมตนคนมีปัญญามีบารมี อ่าก็รู้จักขบรู้จักคิดรู้จักพิจารณา ทรัพย์อยู่ในโลกโลกีเรียกว่าอริยทรัพย์หรือว่าทรัพย์แห่งโลกโลกีวิสัยหรือว่าโลกุตตรทรัพย์จะเลือกทรัพย์ไหนเขาก็คบคิดพิจารณาได้ ปีที่สองก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็มามาขอบวชตลอดเพราะว่า เรียนทางโลกไปแล้วมันก็งั้นงั้นมันไม่มีที่สิ้นสุดนะ มันก็ต้องมีปัญญาญาณขับจิตดวงนั้นที่จะเขาจะขบจะคิดจะพิจารณาด้วยเจ้าของเองตัดสินใจเรียกว่าพิจารณาธรรมด้วยเจ้าของเองว่าตนเองจะเดินแบบบนเส้นทางของโลกหรือจะว่าบนเส้นทางแห่งโลกุตตรธรรมมันก็เลือกได้ มีความเด็ดเดี่ยวและอาจหาญที่จะ แบบแปลนแผนผังลิขิตชีวิตของตนนี่ไหมลิขิตฟ้าไหนจะสู้มานะตนเนี่ย มันก็ต้องมีตัวนี้ น้องเฟรมเพิ่นมาบวช อันเก้าวันแล้วก็กลับไปเรียนหนังสือแล้วก็ขบคิดพินิจพิจารณาทบทวนเดินหน้าถอยหลังการดำเนินการเกิดในโลกมนุษย์ เมื่อเรามาเรียนรู้มาศึกษามาสั่งสมสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม เมื่อพอมีสติธรรมสมาธิธรรมมีปัญญาธรรมแล้วเราควรจะนำสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมตัวนี้ไปใช้ทางโลกิยะวิสัยหรือโลกุตตรธรรมนี่มันก็ต้องคนมันต้องมีปัญญา สรุปความลงว่าปีที่สองก็เลยขอพ่อบวชว่า ขอเดินโลกุตตรธรรมต้องการพ้นทุกข์แต่ถ่ายเดียว เพราะว่าเก้าวันที่ผ่านมาก็รู้แล้วว่าวัดป่ามงคลธรรมพาลูกกุลบุตรและลูกหลานดำเนินชีวิตพัฒนาขัดจิตขัดใจดำเนินไปในทางแนวไหน รู้อยู่แล้วว่าเก้าวันศีล ปัญญารู้ได้ด้วยการสนทนาศีล รู้ได้ด้วยกันด้วยอยู่ด้วยกันนานๆอันนี้น้องเฟรมเพิ่นมาอยู่เก้าวันมาบวชเป็นแม่ชีเก้าวัน รู้แล้วว่าวัดป่ามงคลธรรม และพระอาจารย์สอนธรรมประเภทใด เข้าใจแจ่มแจ้งปีที่สองมาบวช อาจารย์ก็เดี๋ยวไปขอพ่อขอแม่แม่นะไม่มีปัญหานะแม่มาบวชอยู่แล้ว แต่ผู้เป็นพ่อยังไม่ก็ยังคลองฆราวาสอยู่หนูเฟรมก็ต้องไปขอพ่อก่อนนะ ว่าพ่อ อนุญาตหรืออย่างเดียวอาจารย์เป็นพระอยู่ดีๆก็ ติดคดีโลกนะหาว่าเอาลูกเขามาบวชเอาเมียเขามาบวชอยู่ดีๆอาจารย์ก็ต้องติดคดีโลกเนี่ยอาจารย์ไม่เอานะวะ อาจารย์ไม่อยากรับภาระกับใครแล้วนี่วะให้น้องเฟรมไปขอกับพ่อให้มันชัดเจนขอพี่ขอน้อง ทุกอย่างแล้วค่อยมามามาขอกับเราเราให้บวชอยู่แล้วไม่มีปัญหา น้องเฟรมมันก็ตัดสินใจออกไปขอพ่อบวชขอทุกคนเขาอนุญาตบวชได้กี่ปีแล้วนี่น้องเฟรมได้กี่พรรษาแล้วลูก ได้สามปีแล้วนะ <laughs> เห็นไหมล่ะ ตั้งแต่ปีหกห้าเฉลิมฉลอง อ่าพุทธลำลึก อันนี้ก็เกิดคำว่าเกิดแล้วเกิดดีนะเข้าใจไหมล่ะนี่ ได้แม่แล้วแม่มาบวชแล้วทีนี้ลูกก็ตามมา แล้วก็เดินตามอย่างแม่ชีธัญญาธัญญาพรนี่แม่ชีธัญญาธัญญาพร เจ้าของเกิดมาก็ตั้งหน้าตั้งตา สู้อดสู้ทนเรียนหนังสือจนจบเรียนหนังสือจนจบ ไปทำงานผู้จัดการโรงแรม ต่อมาก็มาประกอบแม่ค้าออนไลน์กับแม่ชีปุริดาแม่ชีนิ้งหน่อง เอาไปเอามาสิ่งที่ตนปรารถนา ที่ตนปรารถนาหาเงินก็ได้เงินหาทองก็ได้ทอง แต่ความเย็นใจมันยังไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของตนเอง แล้วก็เลยมาฟังอัดฟังธรรมกับพระอาจารย์ แม่ชีปุริดามาฟังธรรมกับแม่ชีนิ้งหน่อง มันก็ไปชวนแม่ชีฮันยามาฟังธรรม มาฟังแล้วเข้าใจ เมื่อเข้าใจธุรกิจธุรการตำแหน่งหน้าที่การงานกำลังดีกำลังดีกำลังปังปังกำลังรุ่งรุ่ง ก็ทิ้งสละ บริษัทนะบริษัทร้านเติมทรัพย์นะคนงานตั้งห้าสิบหกสิบ ออกมาบวชเมื่อออกมาบวชเป็นแม่ชีแล้วประพฤติปฏิบัติก็ตามมา ด้วยอำนาจแห่งกรรมดี อำนาจแห่งกรรมดี แม่ชีหัญญาตาออกมากับแม่ชีอ๋อมก็ตามมาเป็นพี่น้องเดียวกัน ต่อมาก็แม่ชีดาวหุ่งก็ตามมา เอ้มันเป็นตำราว่าธรรมที่เป็นลูกโซ่เข้าใจไหมนะ ธรรมที่เป็นลูกโซ่นี่แหละกรรมจำแนกสัตว์โลกให้เป็นก๊กเป็นเหล่า ก๊กเหล่าของอริยประเพณีก๊กเหล่าของสตรีไทย ที่มุ่งมั่นและมุ่งหวังและมุ่งหมายตั้งใจที่จะบวช มาเป็น ดำเนินชีวิตอย่างแม่ชีสันสนีแบบนี้ หรือว่าแม่ชีแก้วคำชอีแบบนี้ไม่ได้บวชเล่นๆเด้ บวชมาก็หวังความพ้นทุกข์ต่อมากับแม่ชีธัญธรซึ่งเป็นพี่สาวแม่ชีธัญญาก็เที่ยวมาจังหันฟังอัดฟังธรรมพระอาจารย์ชำระจิตชำระใจตนเองไปทุกวันทุกวันทุกวันเอาไปมาก็หลุดออกจากกรงขังลูกผัวและครอบครัวลูกมันก็ยังอยู่ป หก อยู่ลูกแฝดผัวก็มีก็อำลาลูกอำลาผัวอำลาเครื่องพันธนาการทั้งหลายด้วยอำนาจบุญที่ตนเองสั่งสมมาด้วยความรู้ด้วยความฉลาดอันนี้มันเกิดเกิดปัญญาญาณเกิดสติ เกิดสมาธิและเกิดปัญญาญาณสังหารอาสวะสิ่งพันธนาการจากหัวใจตนเองออกได้ อันนี้เกิดดีไหมน่ะดีดีไม่ใช่ดีธรรมดา นี่กรรมเรียกว่าธรรมที่เป็นลูกโซ่มันก็เกื้อกูลกันเกื้อกูลกัน ทำแท้เลย ไม่ได้มาทำท่าเอาได้ว่าจริงๆเนี่ย เอาชีวิตเป็นเดิมพันเพื่อในการบวช สร้างนั่นแปลงนี่ขึ้นมาเข้าใจว่าเหตุง่ายๆสบหลงในการสร้างสบเออลองสร้างเบิกบ่ได้ก็ได้ ท่านมีเงินสร้าง หาง่ายสบเงินเงินหาง่ายสบ สำหรับตัวอาจารย์นี่หายากเงินทองนี่ เพื่อจะได้มาแต่ละบาทเพื่อจะมีคนมาศรัทธาเพื่อจะมีคนมาทำบุญกับเรานี่โอ้ย มันจะไม่มันยาก อันนี้ด้วยอำนาจแห่งลูกชี ที่เขาเข้าอกเข้าใจในอรรถในธรรมในคำสอนของพระพุทธเจ้าถ่ายทอดโดยพระรุ่งศักดิ์พุทธศรีโลนี่ออกไปสู่หัวใจเขาเขาปลดเปลื้องเรื่องพันธนาการหัวใจเขาน่ะปลอดโปร่งโล่งสบายเห็นเป็นที่ประจักษ์อยู่นี่นะ เพื่อออกบวชมาแล้วเนี่ย ก็เดินโยกมภาวนาไหว้พระสวดมนต์บำเพ็ญตนชำระจิตชำระใจตนเอง ใจตนเองก็ผ่องแผ้วผ่องใสเข้าใจในอรรถในธรรมในคำสอนพระพุทธเจ้าปลอดโปร่งโล่งสบายก็เห็นบุญเห็นคุณของพระศาสนาอยากตอบบุญแทนคุณพระศาสนา ก็มากราบเรียนผู้เป็นพ่อว่าอยากสร้างนั้นแปลงนี้เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระศาสนา บูชาพระพุทธเจ้า เออ อ่าบูชาว่าถาวรและวัตถุวัตถุถาวรเอาไว้ในบวรพระศาสนาเป็นสัญลักษณ์แห่งพระศาสนาเจริญจะทำยังไง อืม อ่าถ้าอย่างนั้นถ้ามีกำลังที่จะทำก็อ่าจะพาทำนั่นพาทำนี่ก็ดังที่พวกเราได้เห็นวัดป่ามงคลธรรมเจริญอย่างรวดเร็วในระยะในระยะสั้นๆก็เกิดจากอำนาจบุญญาฤทธิ์นะ บุญญาฤทธิ์ที่เหนือเหตุและเหนือผลและเหนือคนธรรมดาด้วยซ้ำ แล้วเราก็ไม่ได้นั่งไม่ได้นอนดิ ต้องสู้อดสู้ทนขนขวายสิ่งที่ตนดำริว่าจะสร้างก็ต้องดีดดิ้นขนขวาย บุกป่าฝ่าดงไปทุกที่นั่นแหละหา วัสดุอุปกรณ์มาก่อมาสร้างที่เข้าใจว่าก็เลยลอยคนมาถวายเลยโอ้ยอย่าไปขืดถอกเพื่อหามบอกก็ได้ดอกเอียงก็ได้ เมาอย่างก็ได้บอนซ้อนอย่างดอกเขาเพื่อสิได้เพื่อสิมีเพื่อสิเป็นอีหยังเหลือตาย ท่านเป็นวัตถุทานก็ได้วัตถุธรรมก็ได้ ทำเพื่อสิรู้เพื่อสิก็เหลือตายคือกันนั่นแหละ ไม่ได้ได้มาง่ายๆเด้เข้าใจว่าได้มาง่ายๆบ่อ่านมาเว้าบ่นี่จำมาเว้าซะบ่นี่ เออก็จำว่าก็เบิ้งเอาแหละผู้ใดก็ได้เบิ้งขันอ่าเบิ้งกันจะเผาตายผู้ใดก็ได้ถ้ายังของใจยังคาใจอยู่นั่น มือจะเผาตายถ้าเบิ้งกัน ระยะทางพิสูจน์มากกันเวลาพิสูจน์คนคือเก่านั่นได้คือกัน เออจังมาฝึกเอาดอกคุณลูกก็ได้คันว่าเกิดก็เกิดดีแบบนี้แหละ เกิดดีแบบนี้แหละเกิดมีคุณมีค่าเกิดมีราคา เกิดแจ่มเกิดแจ้งเกิดสว่างไสวภายในใจปลอดโปร่งโล่งสบายเกิดความสุขที่ดำเนินตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วนี่แหละอำนาจของธรรมที่มันเกิดภายในใจมันก็อ่าไป อ่า ฉุดไปล้างหรือว่าไปดูดไปดึงญาติพี่น้องวงวานลูกหลานของตนเองเข้ามาสู่อรรถสู่ธรรมสู่คำสอนของพระพุทธเจ้า ด้วยความอ่าหนักแน่นหรือว่าแม่นยำในธรรมคำสอนไม่ได้ผิดเพี้ยนเลย องค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เสากันตสิโลองค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนองค์หลวงปู่บุญจันทร์กมโลองค์หลวงตาอ่าสมหมายอัตมโนนี่แนวทางที่เราประพฤติปฏิบัติไม่มีอะไรผิดเพี้ยนนะ ประกันเลยนี่ ความหมายเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่เลยอยากเข้าใจว่าเกิดอะไรเกิดรู้แจ้งเห็นจริงไปโดยลำดับลำดับแล้วก็เกิดพ้นทุกข์เกิดพ้นจากความลำบากคืออารมณ์มันเคยบีบคั้นหัวใจเราไงเมื่อเราปลดเราปล่อยเราถอดเราถอนอุปทานความยึดมั่นถือมั่นในรูปขันธ์ในนามขันธ์รู้เองเห็นเองปัจจตังทำประพฤติปฏิบัตินะ ความหมายเป็นอย่างนั้นจริงๆนะก็เลยอยากให้ลูกๆนะสั่งสมเอาและก็ให้ภูมิใจในตัวเองที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วได้มาพบพระพุทธศาสนาและได้มาบวชเป็นแม่ชี และได้มาประพฤติปฏิบัติเป็นมหาอุปสกมหาอุบาสิกาเพื่อเป็นคุณเป็นค่าเป็นเวลาอันสูงส่งและสูงสุดไม่ได้ปล่อยให้เกิดมาทั้งทีอาขาดทุนสูญดอกอันนี้เกิดมาทั้งทีเอาดีให้มันได้ เกิดมาทั้งทีก็สั่งสมบุญและกุศลคุณงามความดีเต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วยอำนาจแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์อำนาจแห่งคุณงามความดีที่พวกเราทั้งหลายกระทำบำเพ็ญมาในอดีตจนถึงปัจจุบันจงรวมมาเป็นมหันตเดชานุภาพสนับสนุนและเกื้อกูลชีวิตจิตใจธุรกิจธุรการหน้าที่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจธุรการเจริญงอกงามดังใจหมายพ้นทุกข์พ้นยากพ้นจากความลำบากกันทุกทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนทุกภพทุกภูมิด้วยคือ